สวัสดีจ้าทุกคนเจอกันใหม่กุ้งเองนะฮะวันนี้น่าจะขาวใส brightening เป็นพิเศษเลยนะฮะไม่เห็นถึงความมันเลยเพราะว่าได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดนะของ Cezanne นะหรือ Cezanne ที่หลายคนเรียกกันเป็น base ตัวใหม่ที่ใช้แล้วช่วยควบคุมความมันเพราะปกติเนี่ยคนเราทารองพื้นเนี่ยสาวๆหลายคนเลยนะฮะพี่ๆน้องๆกุ้งก็เป็นประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยคือทาตอนเก้าโมงประมาณสักเที่ยงหรือบ่ายโมงเนี่ย รูขุมขนมันจะบานนะฮะรูขุมขนมันจะบานแล้วก็น้ำมันมันจะแบบเออล้นขึ้นมาแป้งมันก็จะแบบดูเป็นเหมือนแบบดูเป็นสีเนื้อที่แบบเป็นน้ำมันน้ำมันเลื่อมๆเมือกๆอะไรประมาณนี้คือแบบดูเยิ้มๆอ่ะนึกออกไหมฮะเออแล้วก็ดูแบบไม่สวยเหมือนตอนเช้าอะไรประมาณนี้คือปัญหาคือว่าไม่สวยเหมือนเดิมตอนที่แบบเพิ่งแต่งใหม่ๆอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแป้งผสมรองพื้นตัวนี้ที่จะแนะนำแล้วก็ตัวที่เป็นเบสตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยใช้คู่กันแล้วช่วยในการควบคุมความมันนะฮะไม่ให้หน้ามันแล้วก็ไม่ให้หน้าเยิ้มเละแล้วช่วยให้หน้าดูขาวกระจ่างใสขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เป็นอย่างนั้นทั้งวันสีไม่เปลี่ยนด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยราคาถูกแล้วก็ดีด้วย Drugstore นะคือแบบหลักร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยก็คือเป็น rate นี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แพงจนเกินไปซื้อไหวแล้วก็ให้คุณภาพที่ดีแล้วก็ให้ลุคที่แบบดูสะอาดดูแบบดูสดใสกระจ่างใสขาวกระจ่างใสแล้วก็ดูไม่มันนะฮะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างสองตัวนี้นะฮะมาดูกันจ้าโอเคนะฮะไปหยิบมาทั้งเบสแล้วก็แป้งเลยเพราะเนี่ยกุ้งมีแป้งของเขาหกเบอร์ครบเลยนะฮะแต่ว่าที่ใช้จริงปัจจุบันเนี่ยคือเบอร์ห้าเนี่ยคือหน้าเบอร์ห้านะฮะยังดูขาวใสขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองจะขนาดไหนก็แล้วแต่ผิวคนเนาะอะไรเงี้ยนะโชว์เบอร์ให้ดูนะฮะเป็นหกเบอร์โชว์ให้ดูทีละสองเบอร์แล้วกันเพราะว่าความสามารถในการจับเพราะเรามีแค่สองมือนะอันนี้เบอร์หนึ่ง อันนี้เบอร์สองจะเห็นว่าต่างกันไม่เยอะมากนะเบอร์สามเบอร์สี่ เบอร์ห้าเบอร์หกสังเกตได้ว่าเบอร์ห้าเนี่ยพับจะมีสีเปิดแล้วเพราะว่ากุ้งใช้เบอร์นี้ห้าเนี่ยเป็นประจำเลยนะฮะหน้าอย่างเงี้ยนะฮะ หน้าสีเนี้ยคือใช้เบอร์ห้า นะฮะจะดูขาวกว่าความเป็นจริงนิดหนึ่งแต่ถ้าเอาพอดีพอดีหน้าธรรมชาติเนี่ยใช้เบอร์หกก็ได้แต่ว่าอยากให้หน้าผ่องก็ใช้เบอร์ห้าให้มันขาวใสนะฮะก็เนี่ยแหละเบอร์ห้าเบอร์หกเนาะอืมโอเคคร่าวๆ นะถ้าอยากดูละเอียดหรือว่าอยากจะ swatch สีแล้วก็ไป swatch ที่สาขาที่เขาขายได้ตามแบบว่าร้านบูธร้านอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ลองไปดูแล้วกันนะขึ้นชื่อร้านค้าทั้งหมดให้ตอนท้ายคลิปเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้ใจเย็นนะฮะอ่ะมาดูก่อนว่าแป้งเนี่ยที่มีหกเบอร์เนี่ยนะฮะแล้วก็ทาแล้วเนียนเด้งคุมมันแล้วก็ขาวขนาดเนี้ย ใช้มีคุณสมบัติอะไรบ้างแล้วก็เคยนะฮะเคยเข้าประกวดเวทีไหนมาได้รางวัลอะไรมาบ้างเพราะว่าเป็นแป้งที่มีมงนะปะ <laughs> เป็นแป้งดีที่มีมงคือมงกุฎก็คือประกวดชนะเลิศหลายรางวัลเลยไปดูกันแล้วกันนะจ๊ะไปดูพร้อมกันเลยจ้ะแป้งตัวนี้นะฮะได้รางวัลในส่วนของ Cosme ที่เป็นเว็บไซต์ของญี่ปุ่นในการแบบเปิดให้คนเนี่ยเข้าไปรีวิวเครื่องสำอางเป็นแบบผู้บริโภคเป็นคนใช้จริงๆเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์แล้วก็รีวิวในเว็บนั้นเป็นรีวิวจาก user จริงๆนะฮะแล้วก็ให้รางวัลเป็นแบบ the best ของที่เป็นแบบแป้ง foundation คือแป้งผสมรองพื้นที่เป็นคลาสเดียวกันเนี่ยตัวนี้ได้รางวัลแบบดีที่สุดนะในระดับเดียวกันที่เป็นแป้งผสมรองพื้นนะแล้วก็ได้รางวัลที่เป็นแบบ best of the year นะฮะปี สองพันสิบสี่ ก็คือปีที่แล้วนี่เองนะฮะก็คือ ได้ว่าเป็นเครื่องสำอางแบรนด์ดีเด่นแล้วก็ได้รางวัลว่าคุณภาพดีอะไรประมาณนั้นใช้ดีอะไรอย่างนี้นะฮะเป็นแบบที่ยอมรับในผู้บริโภคของเขาของที่ญี่ปุ่นเขาอะไรอย่างนี้นะจ๊ะส่วนชื่อเต็มๆของแป้งนะก็คือ Cezanne ยู วี Foundation X Plus นะฮะก็คือกันแดดได้ด้วยมีสารกันแดดในตัวด้วยนะฮะแล้วก็มีคุณสมบัติในการนอกจากคุมมันแล้วก็ผิวขาวกระจ่างใสเนี่ยนอกจากคุมมันแล้วก็ให้ผิวขาวกระจ่างใสแล้วก็คือกันแดดได้ในตัวนะฮะแล้วก็ปกปิดเป็นเนื้อแบบโปร่งแสงเวลาโดนแดดโดนแสงเนี่ยมันจะแบบดูโปร่งใสดูหน้าใสนะฮะแล้วก็มีผงไมก้าซึ่งช่วยกระจายแสงทำให้หน้าดู bright ดูขาวขึ้นอะไรประมาณนี้ขาวทั้งวันก็คือสีเดียวกันทั้งวันไม่เพี้ยนไม่เปลี่ยนอะไรประมาณนี้แล้วก็มี super hya นะฮะ hya ถึง acid ก็คือเป็นตัวเติมน้ำให้ผิวชุ่มชื่นคือทาแล้วหน้าไม่มันแล้วก็จะชุ่มชื่นอยู่ไม่แห้งกร้านนั่นเองนะฮะสาวผิวแห้งก็ใช้ได้ผิวมันก็ใช้ได้นั่นเองนะกันแดดได้เนี่ยก็คือกันได้ยี่สิบสาม เท่า เอส พี เอฟ ยี่สิบสาม พี เอ บวกบวกนะฮะก็คือกันแดดได้ประมาณนึงเลยทีเดียวก็คือชีวิตประจำวันก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวก็คือผิวมันใช้ได้ผิวแห้งใช้ได้ผิวธรรมดาก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวใช้ได้หมดเลยนะฮะมีทั้งไฮยาแล้วก็คุมมันไมก้าในตัวนะราคาเท่าไหร่ไม่แพงนะฮะตลับ refill สามร้อยสามสิบนะฮะไม่แพงเลยอ่ะแบบห้าร้อยได้ทอนต้องร้อยกว่าบาทใช่ปะแล้วก็ราคาตลับจริงสี่ร้อยยี่สิบนะฮะได้ทั้งกระจกแล้วก็ได้ทั้งพัฟแล้วก็ทั้งแป้งนะสี่ร้อยกว่าบาทก็คือแบบโอเคห้าร้อยมีทอนอะไรอย่างงี้นะฮะใช้ได้เป็นเดือนๆเลยนะเออก็คุ้มอยู่เอ่อแบบสำรวจผู้บริโภคมานะนี่เขาบอกกุ้งมานะว่าเอ่อตัวสูตรใหม่เนี่ยที่เป็นแป้งตลับสีเขียวเนี่ยนะฮะก็คือมีคุณสมบัติในการเพิ่มความชุ่มชื่นมากกว่าสูตรเดิมเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบเป็นเท่าตัวเลยนะฮะแล้วก็แป้งติดทนเนี่ยติดหน้าเนี่ยทนมากขึ้นก็คือประมาณแบบหนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยนะฮะก็คือแบบทำให้แป้งติดทนเกาะแน่นกว่าเดิมแม้โดนน้ำก็ยังไม่หลุดมากอะไรเงี้ยนะคือแบบเดี๋ยวลองทดสอบให้ดูกันตอนท้ายคลิปนะฮะโอเคป่ะเอออ่ะอันนั้นเป็นแป้งเนาะทุกคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเพราะมันดังมากเลยแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะฮะทีนี้เป็นเบสบ้างที่กุ้งเพิ่งเคยเห็นไม่นานมานี้เองนะก็คือ Cezanne Make Keep Base นะฮะตัวนี้นะฮะเดี๋ยวมีการทาให้ดูนะก็จะเป็น base ที่แบบ มีเนื้อที่บางเบานะฮะไม่หนักหน้าแล้วก็มีผงแป้งที่ชื่อว่า Porous Powder เนี่ยนะฮะคือเป็นผงแป้งที่แบบช่วยให้ดูดซับความมันดีเยี่ยมนะฮะคือแบบแป้งคุมมันและใช้ base ด้วยก็คือยิ่งคุมมันเข้าไปใหญ่คือแบบติดทั้งวันเข้าไปอีกอะไรเงี้ยนะคือติดทนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะสำหรับคนที่แบบหน้ามันมากๆแบบมันลืมนะฮะอันนี้ก็คือสองอย่างคู่กันก็คือแบบ match ได้ที่เลยทีเดียวนะฮะเคลมไว้นะฮะว่าช่วยให้แป้งหรือว่ารองพื้นติดผิวเนี่ยทนประมาณแปดชั่วโมงอะนะฮะแล้วก็สามารถกันน้ำได้ด้วยหมายความว่าน้ำเหงื่อก็ดีน้ำฝนก็ดีน้ำอะไรที่มันแบบมาโดนหน้าเนี่ยมันก็คือกันได้หมดเลยนะฮะแปด แปดชั่วโมงก็คือถือว่านานนะแล้วก็มีส่วนผสมของคาโมไมล์ให้ผิวแบบอ่อนโยนแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะฮะปลอบประโลมผิวให้ผิวแบบมีความชุ่มชื่นด้วยอะไรอย่างนี้คือบำรุงในตัวแล้วก็คุมมันแล้วก็ติดทนนะฮะเน้นอย่างนั้นกระจ่างใสนะจ๊ะใช้เสริมกับแป้งราคาอันนี้กันแดดได้ด้วยนะกันแดดได้ยี่สิบแปดเท่าแล้วก็เรื่องกลิ่นเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแบบโร สกุหลาบอ่อนๆกลิ่นแบบอ่อนๆอ่อนๆอ่อนจนแบบแทบไม่ได้กลิ่นนะนะอ่อนมากๆแล้วก็ไม่มีน้ำหอมสังเคราะห์นะเป็นกลิ่นกุหลาบจริงๆแล้วก็ไม่มี mineral oil ไม่มีสีไม่มีการแต่งปรุงแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปราศจากสารอันตรายหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็กันน้ำอย่างที่บอกไปนะจ๊ะอืมไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยเพราะบางยี่ห้อเนี่ยจะเป็นแบบน้ำน้ำอย่างเงี้ยพอแบบทาหน้าแล้วมันจะเย็นวูบวาบมีแอลกอฮอล์แต่เนี้ยไม่มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้เลยนะผิวมันผิวแพ้ง่ายเนี่ยเหมาะมากนะลองดูจ้ะเออส่วนวิธีการใช้ใช้ยังไงแล้วก็ ออกไป test นอกบ้านแล้วเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะมาตากผ้ากันนะฮะ จริงๆก็ตากไปหน่อยนึงแล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่หมด เดี๋ยวจะตากที่เหลือด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ บ่ายๆนะฮะ อากาศก็ร้อนได้ที่และมีแสงแดดพอสมควรนะฮะ แต่หน้าก็ยัง bright อยู่ โอเค หน้า bright ไหมคุณน้อง <laughs> bright อยู่ bright อยู่นะฮะ เนี่ยค่ะ แดดก็โอเคนะ แดดแรงมากเลยค่ะ ทาแดด สวยอยู่สวยอยู่ จะไปวิ่งหรือไปเดินดี เดินแล้วกัน <laughs> ไปเดินตรงสวนสาธารณะที่เขาสร้างไว้ให้หน่อยในหมู่บ้านเลยเนาะว่าหน้าเราจะมันกว่านี้ไหมหรือยังไงนะฮะไปดูไปไป พาคุณน้องไปด้วยอ่ะคุณน้องช่วยถือกล้องหน่อยนะจ๊ะโอเค ตามมาเลยอ่ะร้อนมาเลยอ่ะ อย่าให้เห็นอ้วนครับอ้วนนะ นี่ค่ะสวนของเรานะฮะ ไม่ตายแล้วเหรอ ยังมันไหมหน้ามันยัง ยังไม่ค่อยมันนะ <laughs> จ้ะหลังจากที่เราไปวิ่งมาราธอนรอบหมู่บ้านไปแล้วนะฮะแล้วก็มาล้างรถกันดีกว่าเพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบทั้งเปียกทั้งร้อนทั้งเหงื่อนะฮะว่ามันจะติดทนขนาดนั้นหรือเปล่ามาดูกันจ้า หน้าเป็นไงบ้างตอนนี้ ขอคลิปขึ้นมาหน่อย เออก็ยังเนียนนะเว้ยรถมาเว้ย เสร็จแล้วจ้าล้างรถเสร็จแล้วนะคะก็มาดูกันว่าเหงื่อมาจริงจังมากเป็นหยดน้ำเลยแล้วก็หยดลงมาแบบโอ้โหเนี่ย เต็มเลยนะฮะแต่ว่าแป้งก็ไม่ได้เป็นคราบก็คือแบบ ถ้าซับเหงื่อนะถ้าใช้ทิชชู่ซับเหงื่อหรือแบบใช้กระดาษซับเหงื่อไปเนี่ยมันก็ยังดูแบบเขาเรียกอะไรล่ะก็ยังดูเนียนอยู่เนาะอืมอันนี้ก็ทิชชู่เนาะมันดูเนียนขึ้น นะฮะดูขาวขึ้นผ่องขึ้นเพราะว่าน้ำมันทำให้เปียกแล้วก็ดูคล้ำ นะฮะนี่คือทิชชู่ที่เปียกเหงื่อนะ โอเคเห็นไหมว่าพอเหงื่อออกแป้งมันก็ไม่หลุดนะฮะ base มันก็เอาอยู่คือมันคุมมาไว้ไม่ให้แป้งมันลอกล่อนหรือว่าหลุดนะฮะก็คือไม่ให้มันเยิ้มแต่ว่าพอซับทิชชู่ออกเนี่ยหน้ามันก็ matte แล้วก็ขาวเหมือนเดิมนะฮะไม่แบบว่าดูเละนะฮะแล้วก็ไม่ไม่พังหน้าไม่พังนะฮะโอเคก็หวังว่าจะถูกใจกันนะเพราะว่าสินค้าดีมีคุณภาพเป็นแบรนด์ดังคนรีวิวก็รู้สึกภูมิใจไปด้วยนะที่ได้รีวิวรู้สึกไม่อายอะไรเงี้ยเพราะบางยี่ห้อแบบไม่ดังแล้วก็ไม่ดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยอายหน่อยที่รีวิวนะภูมิใจให้รีวิวนะเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพแล้วก็ใช้ดีมีมงกุฎการันตีมีรางวัลการันตีด้วยนะฮะก็หวังว่าจะชอบกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสวัสดีค่ะบ๊ายบาย